สวัสดีครับ Kru Bon นะครับ วันนี้มาขอแนะนำสามท่านะครับ ในท่าในกลุ่มของ cardio นะครับ เพื่อเราจะได้ใช้ไปเล่นที่บ้าน เป็นท่าง่ายๆ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะครับ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อหัวใจของเราเป็นหลักครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยท่าที่หนึ่งนะครับ เป็นท่าที่ผสมผสานระหว่าง squat และการ twist ลำตัวเป็นท่าในกลุ่ม compound เราจะเคลื่อนไหวมากกว่าลักษณะของหนึ่งข้อต่อขึ้นไปนะครับ ดูนะครับประสานมือด้านหน้านะครับ ย่อลงขึ้นนะครับ บิดยกเข่าซ้ายแตะ ย่อขึ้นบิดยกเข่าขวาแตะนะครับหนึ่ง สองท่าที่สองนะครับเรียกว่า skater นะครับให้เรา set up ท่าเริ่มจากขาชิดติดกันก่อนนะครับก้าวเท้าซ้ายไปด้านข้าง เหวี่ยงแขนซ้ายขึ้นไปด้านบนขาขวาไขว้ไปด้านหลังนะครับมือขวาก้มลงมาแตะปลายเท้าซ้ายนะแล้วเราก็สลับด้านซ้ายปาดไปด้านหลังมือซ้ายมาแตะปลายเท้าขวานะครับแล้วเดี๋ยวลองทำเร็วๆนะครับ หนึ่ง สอง ก้าวขวา ปลายเท้าซ้ายปาดไปด้านหลังก้าวซ้าย สาม สอง หนึ่ง ท่าที่สามนะครับเป็น High Knee Rack Clap นะครับเราจะยกเข่าขึ้น พร้อมทั้งตบมือสองข้างไปใต้หว่างใต้ต้นขาด้านซ้ายของเรานะครับพอยกขาขวาก็ตบมือไปใต้ต้นขาด้านขวาครับทำสลับแบบนี้นะลองดูหนึ่ง สอง หนึ่ง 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 สอง สาม สอง และหนึ่ง นะครับโอเคนี่คือสามท่าที่แนะนำไปเป็นท่าง่ายๆนะครับ ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเลยคิดว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วทำต่อเนื่องท่าละประมาณสี่สิบวินาทีก็ได้ทำแล้วพักประมาณสิบห้าวิแล้วทำต่อเนื่องสามท่าวนไปสักสี่รอบก็จะได้เราจะรู้สึกเลยว่าหัวใจเราทำงานนะครับหัวใจเต้นแรงนะครับเป็นท่าในกลุ่มของ cardio ครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ